สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกันอีกครั้งกับช่วงรถเด่นประจำสัปดาห์ในวันนี้นะฮะกลับมาอีกแล้วนะพระเอกสุดหล่อของเรานะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Honda Civic FC 1.8 EL สำหรับ Honda Civic FC นะต้องยอมรับว่าเป็นรถซีดานขวัญใจวัยรุ่นชายไทยที่ขายดีที่สุดในชั่วโมงนี้เลยนะฮะมาเท่าไหร่ปั๊บแป๊บหมดนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ตามรุ่นนี้อยู่นะฮะดูคลิปนี้จบต้องวิ่งแล้วนะฮะช้าไม่ได้นะฮะคันนี้นะเป็นปี 2018 ปลายปีแล้วนะฮะโมเดล 2018 แท้ๆนะจดทะเบียนก็ 2018 เลขไมล์ใช้ไปแค่ 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะโอ้โหสุดยอดเลยนะและที่สำคัญนะมาด้วยสีน้ำเงินสวยมากนะต้องบอกก่อนว่าสีน้ำเงินตัวนี้เป็นสี Cosmic Blue Metallic นะเป็นสีที่ใช้โปรโมตตอนที่เปิดตัวเลยนะครับคันนี้นะเป็นตัวท็อปของเครื่อง 1,800 นะ 1.8 EL เอาห้างรถใหม่ป้ายแดงนี่ 969,000 บาทเลยนะฮะวันนี้เนี่ยใช้ไปแค่ 14,000 กิโลเมตรอายุรถแค่ 2 ปีนะฮะผมบอกเลยนะเดี๋ยวช่วงท้ายราคารับรองว่าเร้าใจสุดๆอย่างแน่นอนนะเรามารีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเริ่มจากรอบคันกันก่อนเลยนะกระจังหน้าแบบโครเมียมนะฮะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับสีสันนี่บอกเลยนะว่าเดิมทุกชิ้นนะฮะผิวพรรณค่อนข้างสวยนะไม่มีริ้วไม่มีรอยอาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆบ้างนะแต่เราไม่ค่อยแนะนำจะให้ทำสีเท่าไหร่นะเพราะว่าสีนี่ค่อนข้างเป็นสีที่เดิมและใสนะผิวค่อนข้างบาง original เดิมจากโรงงานนะฮะฉะนั้นก็เดี๋ยวขับไปก่อนละกันนะแต่ว่าเดี๋ยวมีรอยริ้วรอยตรงไหนเดี๋ยวชี้ให้ดูกันแบบจุดต่อจุดเลยนะฮะกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งนะฟิล์มมีกันสาดมีเรียบร้อยนะฮะมือจับเป็นโครเมียมพร้อมกับปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ทั้งสองฝั่งมีให้เลยนะครับด้านข้างเรามาดูล้อกันต่อเลยนะล้อแม็กก็ของเดิมจากโรงงานนะฮะยางพร้อมตัวรถนะฮะสัปดาห์ที่ 25 ปี 2018 นะฮะแต่ใช้แค่ 14,000 โลเพราะฉะนั้นดอกยางเนี่ยยังนิ่มๆยังสวยๆยังคมๆยังลึกนะใช้ได้อีก 2 ปีสบายๆนะครับล้อแม็กก็เป็นลายมาตรฐานเดิมตามรุ่นนะ 1.8 EL ก็เป็นหน้าเงาร่องดำแม็ก 5 รูพร้อมกับดิสเบรก 4 ล้อยางเป็นของดันลอปนะฮะยางขอบ 16 นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 1555 R16 สำหรับด้านข้างนะเรามาดูกันต่อเลยนะฮะก็อย่างที่บอกว่ามีฟิล์มรอบคันมีกันสาดให้เรียบร้อยนะฮะเรามาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะคันนี้ก็กระจกเดิมของ Honda นะครับฟิล์มมีให้รอบคันเรียบร้อยเป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะท่านผู้ชมมาดูด้านข้างกันเลยโอ้โห พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะสุดยอดใหม่มากนะครับสติกเกอร์เดิมๆเลยนะฮะสติกเกอร์บอกลมยางไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาหรือพ่นใดๆทั้งสิ้นนะฮะน็อตเดิมหมดนะครับน็อตเดิมตัวอักษรคมกริบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามแน่นอนนะฮะโอ้ยังเหนียวอยู่เลยนะฮะนี่น่าจะยังไม่เคยมีใครแกะนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับนี่นะฮะสีนี้นี่พอออกแดดผมบอกเลยนะว่าสวยไม่แพ้สีดำไม่แพ้สีขาวเลยนะที่สำคัญเท่ไม่ซ้ำใครเลยนะครับหัวน็อตนี่ของเดิมจากโรงงานยังมีรอยแต้มอยู่เลยนะฮะพวกนี้เดิมหมดนะครับซอกในเดิมหมดนะอ้าวต่อไปเรามาดูประตูด้านหลังกันบ้างนะครับประตูด้านหลังเปิดมาแล้วนะฮะกระจกเดิมก็ของ Honda ครับได้ฟิล์มเซรามิกด้วยนะฮะรอบคันเลยนะโอ้โหพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยฮะท่านผู้ชมใหม่กริบกริบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะดูได้เลยเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับซอกในเดิมหมดนะฮะประตูน็อตหัวน็อตอะไรยังมีรอยแต้มจากโรงงานอยู่เลยนะครับผิวพรรณเดิมๆทุกชิ้นนะครับยังไม่เคยพ่นนะตรงนี้อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมขัดให้มันจางๆแล้วกันแต่ไม่ค่อยอยากให้ทำนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้บุบไม่ได้อะไรอันนี้ก็มาแบบมาตรฐานเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะมีเซ็นเซอร์หลังให้2จุดพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับสปอยเลอร์ไม่มีชุดแต่งไม่มีนะแต่คุณจะได้ไมล์น้อยนะฮะและได้ผิวเดิมทุกชิ้นนะฮะโอ้เท่านี้ก็คุ้มแล้วเจ้าของเดิมที่ใช้รักษามากๆนะฮะมีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งผิวนี่เดิมทุกเม็ดนะกันชนน่าจะยังไม่เคยแกะออกมาทำสีเลยนะฮะตะเข็บตรงแนวเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันเลยสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระของรุ่นนี้ก็ให้มาค่อนข้างกว้างพอสมควรนะฮะจะสังเกตได้ว่าค่อนข้างกว้างลึกนะฮะและได้แนวสูงด้วยนะครับซอกในเดิมหมดนะฮะนี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะครับรูกลมคมกริบนะฮะทุกอย่าง original เดิมๆจากโรงงานมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับมีถาด พื้นปูกันกระแทกมาให้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูพื้นล่างกันเลยนะโอ้โหสกลาดใหม่มากเจ้าของเดิมเคยเปิดมาดูหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ อะไรจะใหม่ขนาดนั้นเนี่ยได้กลิ่นรถใหม่นี่ยังติดจมูกอยู่เลยนะฮะเหมือนเราดูรถจากหน้าโชว์รูมเลยนะฮะแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อทุกอย่างมีให้หมดเลยนะทุกอย่าง original ยางน่าจะยังไม่เคยลงพื้นนะฮะล้อไหลรุ่นนี้เป็นกระทะนะฮะอุปกรณ์พร้อมแม่แรงและอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบนะฮะพื้นหลังนี่สวยงามมากนะโอ้โหสุดยอดเลยฮะคันนี้ผมให้ 99.99% เลยนะสภาพผิวพรรณแห้งๆเดิมๆไม่เคยติดแก๊สเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะฮะกระจกเดิมของ Honda พร้อมกับไล่ฝ้าและฟิล์มรอบคันมีให้ครบเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตะเข็บเดิมนะไม่เคยพ่นนะฝากระโปรงเดิมไม่เคยพ่นตะเข็บเดิมสวยงามฝากระโปรงเดิมๆกริบกริบนะแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บผมไม่อยากจะจิ้มเยอะเดี๋ยวเจ้าของคนใหม่จะด่าผมนะฮะตะเข็บเดิมสวยงามนะฮะทุกอย่างนี่ original เดิมๆจากโรงงานเลยนะเรามาดูด้านซ้ายกันต่อนะฮะด้านซ้ายนี่ ค่อนข้างจะเรียบร้อยไม่มีรอยอะไรแม้แต่จุดเดียวนะล้อแม็กก็ขอบ 16 ดิสเบรกยางปี 18 อย่างที่บอกไปแล้วกระจกเดิมของ Honda ทุกบานนะฮะพร้อมกับฟิล์มเซรามิกรอบคันนะโอ้ยฝั่งนี้พลาสติกก็ยังไม่แกะนะฮะ อะไรจะใหม่ขนาดนั้นนะสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะนี่เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนว นี่โอ้โหกระดูกงูนี่ยัง มีรอยเมจิกจากโรงงานอยู่เลยนะฮะ ซอกในเดิมหมดนะฮะคันนี้ผมอาจจะไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะฮะโอ้ได้มือจับมีปุ่มเปิดปิดแบบ Smart Entry มาให้ด้วยนะฮะโอ้นี่ฮะสภาพใหม่มากๆเลยนะนี่อย่างที่บอกนะสีนี้มันสีโปรโมทนะตอนที่ทำการตลาด Cosmic Blue Metallic นะฮะเรามาดูกันเลยครับเม็ดอาร์คสวยงามนะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ นี่นะฮะ ของเดิมซอกในเดิมหมดนะครับดูเพลทนิดหนึ่งละเพลทรุ่นนี้ก็ยังเป็นสีเขียวนะเป็นเหล็กสีเขียวนะ MRHFC นะเลขตัวถังก็ลงท้ายด้วย 10535 นะครับเลขเครื่อง R18 ก็เครื่อง 1,800 นะครับลงท้ายด้วย 12640 นะครับตะเข็บไหนๆดึงแล้วก็ดึงมันให้หมดทั้งแนวเลยละกันนะฮะนี่ตะเข็บเดิมสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะน็อตเดิมนะฮะยังมีรอยแต้มอยู่เลยนะโอ้สุดยอดเลยนะซอกในเดิมหมดนะครับ ภาษีหมดสิงหาคมปีหน้า 64 ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะขับได้ยาวๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะฮะว่าจะสวยขนาดไหนไปมาดูกันเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะฮะปี 2018 ไมล์ 14,000 นะฮะผมบอกเลยนะสภาพแทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับเนี่ยตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ iVTEC 1.8 นะฮะ141 แรงม้านะฮะพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT 6 สปีดนะสำหรับอัตราสิ้นเปลืองเท่าที่เคยวัดอยู่ประมาณ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะที่สำคัญรองรับเชื้อเพลิงได้ทุกแบบเลยนะทั้งแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 E20 E85 ก็ได้นะครับห้องเครื่องคันนี้มาด้วยหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมทุกอย่างเดิมทุกเม็ดนะรถใหม่ในโชว์รูมหน้าตาแบบไหนคันนี้ก็หน้าตาแบบนั้นเลยนะน็อตเดิมไม่มีขยับนะรูกลมนะรูกลมรูกลมนะน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คเดิมนะน็อตเดิมไม่มีขยับนะแนวซิลิโคนของเดิมเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกในดูได้เลยนะฮะว่าสวยงามสะอาดสะอ้านนะรถใช้ในกรุงเทพอย่างเดียวนะแทบจะไม่ได้ไปไหนนะสติกเกอร์มีครบนะตัวนี้สติกเกอร์ก็บอกเลขเครื่องด้วยนะ R18 Z1 นะฮะลงท้ายด้วย 2640 นะสภาพเครื่องนี่ผมบอกเลย 99.99% นะไดชาร์จเดิมของ Honda ยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะทุกอย่างซอกในเดิมหมดนะฮะดูได้เลยนะครับมีเบรก ABS ให้ด้วยนะครับนะคานหน้าเดิมหมดนะฮะแต่รุ่นนี้คานหน้านี่จะมีพลาสติกบังอยู่นะฮะแต่อ๋อเราเห็นรุ่นนี้คานหน้าจะเป็นสีดำนะฮะจะมีเม็ดอาร์คมองจากตรงนี้ก็ได้นะครับหม้อน้ำอะไรเดิมหมดนะฮะจากตรงนี้เราจะสามารถมองเห็นเลขเครื่องได้นะฮะแต่จะต้องเล็งสักเล็กน้อยนะครับก็ขึ้นต้นด้วย R18 นะฮะ R18 นี่ไม่รู้ท่านผู้ชมนะใครตาดีเขามองเห็นนะครับ R18 แต่ลงท้ายด้วย 66126 อะไรนี่แหละนะเดี๋ยวมาดูของจริงละกันนะครับอาคารหน้าเดิมหมดนะอาคารหน้ารุ่นนี้จะเป็นสีดำนะรูกลมนะน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมนะน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับรูคมนะฮะ ทุกอย่างเดิมหมดนะเบ้าโช้คเดิมตัวอักษรคมกริบนะฝั่งซ้ายก็ต้องมีตัวอักษร FAL นะครับ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คเดิมหมดนะแบตเตอรี่ปีอะไรเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งละกันนะฮะแต่ว่าดูสภาพห้องเครื่องนี้ใสๆเลยนะฮะกริบกริบนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไรไม่มีนะครับเลขไมล์แค่ 14,000 รับประกันซื้อคืนเต็มราคารูกลมน็อตเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับนะเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บเดิมแนวซิลิโคนเดิมๆนะรูกลมรูคมนะฮะรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมตะเข็บเดินตรงแนวนะรูกลมสติกเกอร์สวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นสติกเกอร์เดิมๆนะไม่เคยแกะไม่เคยเกานะครับรูกลมรูกลมนะฮะฝากระโปรงเดิมแนวซิลิโคนเดิมหมดนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับรูคมโอ้โหสภาพผมบอกเลยนะฮะรถใหม่เป็นแบบไหนคันนี้ก็เป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยครับมาดูกันเลยนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารคันนี้นะต้องบอกว่าใหม่มากๆเลยนะฮะเบาะหนังแท้นี่สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้อาจจะมีรอยถลอกเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าถือว่าน้อยมากนะถ้าเทียบกับคันอื่นนี่แบบว่าสิวๆนะถือว่าสภาพนี่ 99% เลยนะคันนี้มาด้วยปุ่ม Start ขออนุญาต Start ด้วยความรวดเร็วนะฮะกุญแจ Immobilizer เรามีให้ 2 ดอกครบนะมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายให้ด้วยนะฮะเปิดแอร์ก่อนคันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะตามสเปคของรุ่นนี้อยู่แล้วเลขไมล์ปัจจุบัน 14,000 นะครับ 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าที่ด้านคนขับนะฮะคนนั่งน่าจะเบาะธรรมดานะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะฮะคันนี้ให้ออโต้นะไฟฟ้าออโต้คู่หน้ามาเลยนะคู่หน้านี่เป็นออโต้ทั้งคนขับทั้งคนนั่งด้านซ้ายนะฮะ central lock ใช้งานได้ตามปกตินะฮะกระจกข้างพับไฟฟ้านะครับมีลำโพงเสียงแหลมหรือลำโพง tweeter นะฮะคู่หน้ามาให้ด้วยปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวในขณะรถลื่นไถลนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับแล้วก็มี Cruise Control ด้วยนะมีพวงมาลัยก็ปรับลดเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนเพลงได้สั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ก็ได้นะฮะระบบความปลอดภัยนะครับถุงลมนิรภัย Airbag คู่พร้อมกับเบรก ABS ก็ได้หน้าจอ DVD สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะฮะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมด สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth HDMI USB ได้หมดเลยนะฮะ ได้มีกล้องมองหลังมาให้เช่นเคยนะครับ กล้องมองหลังก็เป็นแบบ 3 มุมมองนะ เลนส์วายเลนส์ธรรมดานะ แล้วก็มุมมองจากด้านบน มีรู USB HDMI รูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า 12 โวลต์แบบธรรมดามานะ ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT 6 สปีดนะฮะ เกียร์ก็มาแบบสวยงามหุ้มด้วยหนังแท้เลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามทำดีไซน์ออกมาได้ล้ำมากๆเลยนะฮะ มีปุ่มการขับขี่แบบประหยัดหรือ Econ Mode ด้วยนะฮะ เป็นเบรกไฟฟ้าด้วยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำเท่ๆค่อนข้างลึกนะฮะ ที่วางแก้วน้ำนี่สามารถวางแก้วโค้กใหญ่ ๆ ได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะหกนะฮะ ที่เท้าแขนนี่ก็รู้สึกจะเลื่อนขึ้นหน้าได้นะเลื่อนขึ้นหน้าเลื่อนถอยหลังได้นะสำหรับใครที่แขนยาวนะครับ ก็มีรูวางแก้วน้ำนะฮะ หรือใครไม่ชอบก็จะดึงออกก็ได้ไว้วางของนะฮะโอ้มีแป้นรองเท่ๆมาให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะสามารถเปิดฝาตรงนี้ได้ด้วย มีรู USB มาให้อีกหนึ่งรูนะฮะ โอ้เยี่ยมเลยฮะ ไม่ต้องแย่งกันชาร์จโทรศัพท์แล้วนะครับ โอ้เยี่ยมเลยผมชอบดีไซน์ของเขามากเลยล้ำมากๆ ด้านหลังก็มีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX มาให้เช่นเคยนะฮะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะ แต่ว่าตรงนี้เปิดโยนไปข้างหลังไม่ได้นะ ไม่เหมือนพวกโตโยต้าเพดานก็เป็นสีเทายังสะอาดมากเลยนะ ใหม่มากๆเลยนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะฮะ ไม่เปื้อนเลยนะ สุดยอดเลยนะ มีที่บังแดด พร้อมกับกระจกแต่งหน้ามาให้ทั้งสองฝั่งนะฮะ ไฟเพดานเป็นหลอดแสงจันทร์ด้านหน้า ตรงกลางก็เป็นหลอดแสงจันทร์นะครับ บังแดดก็สวยงามสมบูรณ์ทั้งสองฝั่งมีกระจกแต่งหน้าให้นะ โอ้ คันนี้เจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ารถมาให้ด้วยนะ ขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากนะครับผมก็ไม่ต้องแถมแหละ เดี๋ยวใส่ SD card อย่างเดียวจบเลยนะ เรามาดูกันซิว่าเจ้าของเดิมดูแลรถไปถึงไหนกันแล้วนะ โอ้เพิ่งเช็คระยะล่าสุดเมื่อเดือน 8 นี่เองนะท่านผู้ชม เพิ่งเช็คระยะนะที่ Honda นะ เมื่อสิงหาคม 63 นี่เองนะ ตอนไมล์ 12,000นะ เพิ่งวิ่งไป 2,000 โลนะ เช็คระยะอีกทีหนึ่งนี่ 22,000 กิโลเมตร หรือว่ากุมภาพันธ์ 64 นะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวผมเช็คให้ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ นี่เช็คศูนย์ Honda เรียบร้อยเลยนะ เช็คศูนย์ Honda เมื่อตอนสิงหาคมนะ ตอนไมล์ 12,000 ตอนนี้ไมล์ 14,000นะ เจ้าของเดิมก็ดูแลค่อนข้างดีนะ นี่เช็คตอน 8,000 นะ อันนี้เช็คตอน 8,000 เช็คตอน 12,000นะ เช็คไป 2 ครั้ง อย่างที่บอกนะว่าสีนี้เป็น Cosmic Blue Metallic นะ เป็นสีที่ใช้โปรโมทนะ ตอนที่เปิดตัวนะครับ เท่มากๆเลยนะสีนี้นะ ใครไม่ชอบสีดำนะ ดูแลยาก ใครไม่ชอบสีขาวเพราะนานไปมันจะออกเหลืองเขาเล่นตัวนี้แหละฮะ สีโปรโมทนะ Cosmic Blue Metallic นะ ในเล่มลงสีน้ำเงินนะฮะ ไม่ได้ลงสีดำนะ แฟ้มมีให้ครบนะกุญแจสำรองมีให้ครบ คู่มือใช้ใหม่มากๆเลยนะฮะ โอ้โห ยังใหม่อยู่เลยนะแทบจะไม่เคยเปิดอ่านเลยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะใหม่มากๆนะครับ สมุด warranty เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคันนี้นะครับ เป็น Civic 2018 1.8 EL นะฮะ สี Cosmic Blue Metallic จริงๆด้วยนะฮะ ออกกรกฎาคม 2018 เลยนะ กลางปี 2018 เพราะฉะนั้น warranty ห้างก็จะหมดกรกฎาคมปีหน้านะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ของ 19 19 เองมี warranty ของเราเองอยู่แล้วนะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ของ ECU ให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 Km ผู้ชายใช้นะ มาจากแถววังทองหลางนะครับ โอ้ใบส่งใบเสร็จอะไรพี่เก็บไว้หมดเลยนะฮะทำอะไรทำอะไรไปนี่เยี่ยมเลยนะ เดี๋ยวใครจะดูมาก็ติดต่อฝ่ายขายได้ที่ ID ละ @19sp เลยนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นไส้กรองแอร์โอ้ก็ดูแลถือว่าใช้ได้เยี่ยมนะโบชงโบชัวตั้งแต่สมัยซื้อรถใหม่ยังอยู่ครบเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยครับท่านผู้ชมไป สำหรับคันนี้นะเรื่องแรงเรื่องกำลังอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงนะกับเครื่องยนต์ 1.8 iVTEC 141 แรงม้านะฮะแต่เราจะมาทดสอบความนุ่มนวลแล้วกันนะเครื่องค่อนข้างเงียบมากๆเลยนะที่ผมสตาร์ทอยู่ในเนี่ย141 แรงม้านะฮะโอ้โหค่อนข้างแรงนะใครชอบความแรงชอบช่วงล่างหนึบๆนะฮะต้องตัวนี้ทดสอบระบบเบรกกันสักเล็กน้อยเบรกดีเยี่ยมผ้าเบรกเหลือเยอะนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะฮะขับขี่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะสไตล์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวอยู่แล้วนะเหมาะสำหรับวัยรุ่นชายไทยนะใครเป็นสายซิ่งต้องคันนี้เลยนะฮะหรือใครจะเอาไปแต่งเพิ่มนี่รับรองว่าเท่นะฮะในเข้าไปขับนี่รับรอง สวยไม่อายใครอย่างแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะแอร์ก็เย็นนะฮะช่วงล่างก็ดีนะฮะสภาพนี่ไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะผมบอกเลยว่า สภาพนี่น้องๆรถใหม่ป้ายแดงเลยนะขับนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะหาทดสอบวงเลี้ยวและช่วงล่างกันสักเล็กน้อยนะฮะอันนี้วงเลี้ยวก็ค่อนข้างแคบเช่นเคยนะฮะนี่สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้โดยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวนะฮะ นี่นะช่วงล่างก็ดีแอร์ก็เย็น นะครับทัศนวิสัยในการขับขี่ก็ดีเยี่ยมนะเลี้ยวก็ไม่ดังไม่มีอะไรผิดปกตินะสภาพ 99% นะไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะเพียงแต่อาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะเล็กน้อยมากนะฮะโดยส่วนตัวเนี่ยไม่อยากให้ทำนะก็อย่าไปทำเลยนะเพราะว่าสีมันจะไม่เดิมนะเพราะสีเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะที่จะได้สีเดิมทุกชิ้นแบบไม่เคยแกะไม่เคยพ่นไม่เคยแงะอะไรเลยนะทุกอย่างนี่เหมือนโรงงานเป๊ะๆเลยนะฮะแทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาวกของ Honda Civic FC นะใครดูคลิปนี้จบนะช้าไม่ได้ต้องวิ่งแล้วนะฮะสำหรับคันนี้นะได้ไมล์แค่ 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะความพิเศษของมันนะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวที่เราซื้อหน้าร้านนะฮะไม่ใช่รถประมูลนะไม่ใช่รถยึดจากไฟแนนซ์เพราะฉะนั้นไม่มี VAT นะฮะอยากซื้อสดซื้อได้นะครับอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้เลยนะฮะได้ทุกแบบเลยนะที่สำคัญนะเป็นโมเดล 2018 แท้ๆนะผลิตและจดทะเบียนในปี 2018 นะได้ตัวท็อปของ 1.8 ด้วยนะ 1.8 EL นะออกห้าง 69,000 บาทนะ และได้สีโปรโมทนะฮะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินใช้โปรโมทตอนโฆษณาครั้งแรกเลยนะ Cosmic Blue Metallic นะโอ้สวยงามนะ สีเดิมทุกชิ้นนะ และใช้น้อยจริงๆนะ วันนี้อายุรถแค่ 2 ปีกว่าๆนะ ใช้ไปแค่ 14,000 กิโลเมตรนะ ปกติหน้าร้านเนี่ยเราขายอยู่ 739,000 บาทนะฮะ แต่คันนี้เป็นรถบ้านไม่มีแวตนะ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ ผมลดได้เลยเหลือเพียง 699,000 บาท ดาวเริ่มต้นนะฮะถ้าดาวประมาณ 50,000 นี่จะผ่อนประมาณ 12,000 บาท 72 งวดนะที่สำคัญนะเรายังรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงนะเรารับประกันโครงสร้างนะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ 14,000 กิโลเมตรอ่ะแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถนะพิเศษเช่นเคยสำหรับแฟนๆที่ดูคลิปนี้นะผมจะเอารถเข้าสู่ฮอนด้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีนะแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะ ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเลยนะน้ำมันเต็มถังเดี๋ยวจัดให้ฟรีเลย เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีเลย แล้วเดี๋ยวแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีนะทำความสะอาดรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะ นานๆจะมี Honda Civic สภาพเทพๆไมล์แค่ 14,000 กิโลเมตรนะฮะทักทายกันเข้ามาได้นะครับที่ Line Official ของเรานะ ID Line @19SP ร้านของเราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานครนะ เข้าไปที่ Google Map แล้วพิมพ์ 19ศรีปกรณ์นะฮะช่วงนี้ก็เปิดบริการทุกวันเช่นเคยนะอ่ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะรถเด่นประจำสัปดาห์ผมจะพาไปรีวิวรถสวยๆรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอฝาก Honda Civic FC เท่ๆไว้ในอ้อมใจของแฟนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ